สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจของวันที่1นะครับกรกฎาคม 2568 นะฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเรียกจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออก4 โมงเย็นนะครับ2กับ3นะ2552 2662 2772 2882 2992นะครับ3553 3663 3773 3883 3993ครับ จดไปเลยนะครับจดไปเลยนะ ครับตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ครับโอเคนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ อันนี้จะมีตามนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ